เปิดคลิปมาก็ยั่วเลยจ้าเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะตำหน่อไม้ค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าซุปหน่อไม้ก็ได้นะคะ ก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำตำหน่อไม้กับทอดหมูนะคะ วันนี้ก็จะทอดหมูสามชั้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นหั่นเป็นชิ้นนะคะ หมูสามชั้น เราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ แล้วก็จะเอาไปหมักนะคะ วันนี้ก็จะหมักง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีรสดีนะคะ เราก็จะหมัก น้ำตาลผงชูรสเอาแล้วก็ใส่ซอสหอยเอานะคะ นี่เราก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่กะละมังลงไปเตรียมหมักเลยนะคะ นี่เราก็จะใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะสองอย่างแล้วก็จะไม่ใส่เกลือค่ะ เราจะใส่น้ำปลาเอาค่ะ เราก็จะเพิ่มซอสหอยค่ะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ เราจะไม่ตวงนะคะ เทตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็โรยกระเทียมลงไป แต่ถ้ามีรสดีนะคะ เราจะใส่แค่รสดีก็อร่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้รสดีหมดค่ะ ก็เลยไม่ไม่ได้ใส่นะคะ เลยเลสักเล็กน้อยค่ะหมักหมูเสร็จแล้วก็เอาน้ำปลามาใส่ค่ะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ใส่นิดเดียวค่ะเพราะว่าหมูเราก็นิดเดียวนะคะ นี่แล้วก็หมักหมักเสร็จแล้วก็ไปทอดเลยจ้า นี่ทอดหมูใกล้สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ คือน้ำมันนิดเดียวค่ะ น้ำมันเหลือนิดเดียวก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ เหมือนจะไม่พอเท่าไหร่นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็จะมาทำตำหน่อไม้กันเลยนะคะแล้วคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตำๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นสูตรพ่อของน้องพีทอีกแล้วนะคะ เขาจะทำให้กินก็คืออยากกินนานมากแล้วสูตรนี้ เออเมนูนี้ตำหน่อไม้นะคะ ก็คือ แซ่บแน่นอนค่ะนี่เราต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ วันนี้ก็คือมีเห็ดฟางนะคะ เรียกเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าว่าเออ แล้วก็มีหมูสับนิดหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปด้วยกันเลยนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรุงเลยค่ะ ตามด้วยผงชูรส แล้วก็น้ำตาลเหมือนเคยค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ แต่ว่าเอาปลาร้าตอนหมดค่ะ แล้วก็เลยเปลี่ยนปลาร้าขวดค่ะใส่ไปสักสองช้อนค่ะ เพื่อความเข้มข้นแล้วก็ทำการตำๆเลยจ้า นี่ ดูสีสัน ข้าวตำ คือน่าอร่อยนะคะ ใส่ข้าวคั่วเออไม่ใช่ข้าวคั่วนะคะ งาไม่รู้เขาไปได้งามาจากไหนนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะตำหน่อไม้ใส่งาเออ แล้วก็ใส่หอมซอยลงไปเลยค่ะ ต้นหอมกับผักชีนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ดูจากหน้าตาแล้วกลิ่นหอมเลยค่ะ อยากกินนานมากแล้วเมนูนี้เขาไม่ทำให้กินสักทีนะคะ แต่ว่าสมัยเด็กนี่ก็คือกินบ่อยมากเมนูนี้ ชิมดูแล้วนะคะก็คือแซ่บค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปตบท้ายค่ะ เพิ่มความหอมอีกแล้วโอ้ยแซ่บแน่นอนค่ะ ก็คือสมัยเด็กนี่ไม่มีอะไรเราก็จะตำแค่หน่อไม้กินนะคะ ก็คือง่าย ๆเลยค่ะ กินแล้วคิดถึงบ้านเลยค่ะ เมนูนี้แซ่บมากเลยค่ะ เพราะว่าสมัยเด็กกินบ่อยนะคะ ไม่มีอะไรก็จะตำหน่อไม้ค่ะ ค่ะตำตำตำแล้วตำอีกแล้วก็ซิมเอแล้วซิมอีกนะคะ เพื่อความเข้มข้นเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเทค่ะแซ่บๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะ